ในคืนเพ็ญ15ค่ำเดือนยี่ แสงแห่งประทีปโคมไฟ จะยังคงส่องสว่างไสวโชติช่วง สมโภชประเพณียี่เป็งแห่งล้านนา มรดกที่ทรงคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ ของชาวเชียงใหม่ สืบไปชั่วกาลนาน
อ่ะ ไม่ทันใช่ไหม จริงๆมันควรจะอยู่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศของภาพรวมนะครับของ ประเพณียี่เป็งเชียงใหม่นะครับปี 2566 นะครับ ผมจะพา ทุกคนเที่ยวชมหลากหลายจุดใหญ่ๆของ ริมแม่น้ำปิงสองฝั่งนะครับ จะมีจุด ท่าเรือปิงนาคานะครับจุดท่าเรือปิงนาคานะครับจะมีเวทีนะครับ ตรงริมแม่น้ำนะครับเป็นการแสดงนะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับท่าเรือปิงนาคานั่นเองนะครับ แล้วเราก็ลัดเลาะไป ตรงริมฝั่งนะครับไปที่สะพานคนข้ามนะครับ สะพานคนข้าม นะครับ ช่วงสะพานคนข้ามนี้จะสวยงามนะครับเราสามารถเก็บภาพบรรยากาศของ แม่น้ำปิงยามค่ำคืนในเทศกาลยี่เป็งนั่นเองนะครับทุกคน
สวยดีต้องดูดิ เนาะ
กล้องพ่อนิ่งเลย
สวยมาก
จะเห็นภาพที่สวยงามยามค่ำคืนที่มีการแสดงนะครับ มีงานรื่นเริงนะครับมีการจุด
น้องยืนตรงนี้ ถ่าย
ดอกไม้ไฟนะครับ มีการลอยกระทงนะครับแล้วก็มีสีสันมากมายนะครับที่สวยงามนะครับ นะเป็นจุดสะพานคนข้าม แม่น้ำปิงนั่นเองนะครับ ถัดจากสะพานนครพิงค์มานะครับทุกคนก็จะเป็นสะพานคนข้ามนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะพาทุกคนลัดเลาะนะครับไปตามริมฝั่งแม่น้ำปิงนะครับตามสภาพที่เห็นนี้เลยนะครับ
แป๊บหนึ่งลูก
แค่เฉพาะจุดในเมืองระหว่างริมสองฝั่งแม่น้ำปิงนะครับ เท่านั้นนะครับที่ผมเอามาให้ดูนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีจุดอื่นๆแหมหลายจุดเลยนะครับ
ได้หน่อยนึง
ซึ่งมันมีจัดกันทั่วจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะฮะอันนี้จะเป็นเพียงจุดหนึ่งนะครับที่
ได้อยู่ได้อยู่
เอามานำเสนอให้กับ
ดีมันไม่ร้อนด้วยเนาะ
ทุกคนได้ชื่นชมความสวยงามนะครับ
มีเครื่องบินมาด้วยเห็นอยู่แป๊บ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 นึง นี่ถ้าเขาให้ปล่อยโคมมันจะสวยกว่านี้เนาะ
ต้องหาจุดปล่อย
เขาไม่ให้ปล่อยอะลูก โอเคได้อยู่ปะ
ผู้คนหลั่งไหลมานะครับชม บรรยากาศของ การลอยกระทงหรือยี่เป็งเชียงใหม่นั่นเองนะครับ จะมีร้านรวงนะครับเปิด สวยงามประดับตกแต่งด้วยโคมไฟนะครับและกระตุงนะครับ สวยงามมากทุกคนครับนะฮะ
โอ้น้องต้องตรงนี้น่าสวยมาก ที่เป็นพระธาตุเห็นป่ะ ทุกคนครับมีเรือมาด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
เป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาที่สะพานนวรัตน์นะครับทุกคน จุดสะพานนวรัตน์นี่ก็จะเป็นสะพานที่ สวยงามแบบจุดหนึ่งนะครับจะปิดถนนเลยนะครับตรงนี้จะปิดถนนนะครับคือคนเข้ามา ชื่นชมความงดงามความสวยงามของบรรยากาศ ยามค่ำคืนในเทศกาลยี่เป็ง
ที่เรามาเมื่อกี้
นะครับ อันนี้จะเป็นจุดของ สะพานนวรัตน์นั่นเองนะครับ
อ้าวไม่แตกเหรอ อุตส่าห์ตามกล้องตาม อืม เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ปล่อยไหม เขาจะปล่อยไหมล่ะ จะจุดเลยไหม
นะ เท่าที่เห็น ในสภาพของงานเนี่ยก็จะ มีตำรวจที่รักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยเป็นจุดๆนะครับ เทศกาลยี่เป็งหรือเทศกาลลอยกระทงของเชียงใหม่นี่ ยิ่งใหญ่กว่าแพ้จังหวัดใดๆเลยนะครับในประเทศไทยนะครับ น่าจะยิ่งใหญ่มากที่สุดด้วยซ้ำนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผู้คนจากหลากหลายทั่วสารทิศนะครับ จะเข้ามาท่องเที่ยวมาแอ่วชื่นชมความสวยงามของประเพณีนี้นั่นเองนะครับ
ยืนยังไงนะลูก แล้วก็ปุ๊บ ว้าวรถมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมา
จากสะพานเรามองลงไปก็จะเห็นทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ แล้วจะเป็นจุดแห่งจุดหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆเลยคือขัวเหล็กนะครับขัวก็คือสะพานเหล็กนะครับก็คือเป็นสะพานเหล็กนั่นเองนะครับ จะมีการตกแต่งแสงสีนะครับบริเวณ สะพานนะครับ จุดนี้ก็จะมีการจุดประทัดจุดพลุนะครับ จุดดอกไม้ไฟสวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ แต่ขัวเหล็กนี่ก็จะมีรถข้ามอยู่นะครับก็จะเป็นช่วงเวลารถมาผู้คนบนสะพานก็จะหลบรถนะครับ เป็นสภาพบรรยากาศที่ดูแปลกและก็สวยงามดีนะครับทุกคนนะฮะ
เอารู้ป่ะ
ประทับใจตรงการประดับตกแต่งไฟ นะครับ ตุงโคมนะครับสวยงาม
นี่มา ไอ้ เหรอกลางอ่ะ นี่เออนี่ได้อยู่
แล้วเรา จะยังสามารถเห็นบรรยากาศของ เรือนะครับเรือนี่รู้สึกว่าจะมี การเพื่อนห้องว่าจะใดอ่ะ ชมนะฮะชมบรรยากาศริมแม่น้ำปิง สองฝั่งนะครับโดยการนั่งเรือนะครับอันนี้จะมีจุดอยู่น่าจะเป็นที่วัดชัยมงคลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมีการล่องเรือนะครับทุกคนล่องเรือนั่นเองนะครับ ก็จะมีให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็จะมีเรือของตำรวจน้ำนะครับเพื่อความปลอดภัย กับประชาชนผู้คนที่มาในเทศกาล ลอยกระทงหรือยี่เป็งนั่นเองนะครับจะมีเรือของตำรวจอยู่เป็นระยะระยะเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ดูแล้วมันสวยงามดีนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยดี กล้องไปไหนแล้ววะ
ไปอยู่นึกถึงตอนที่เดินกลับไปด้วย
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าขัวเหล็กนะครับทุกคนนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังมีรถวิ่งอยู่นะครับถ้ารถวิ่งก็ทุกคนก็จะหลบให้รถนะครับ
วันนี้ผมก็รวบรวมมานะครับ ภาพบรรยากาศ ริมสองฝั่งแม่น้ำปิงนะครับนะฮะตั้งแต่จุดสะพานนครพิงค์นะครับจุดสะพานคนข้ามนะครับ จุดสะพานนวรัตน์แล้วก็จุดขัวเหล็กนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ กับ บรรยากาศสวยงามเหล่านี้บอยากให้คือมัน เก็บความประทับใจไว้คนเดียวนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะฮะ ว่าอันนี้เป็นสภาพบรรยากาศของ การเฉลิมฉลองในเทศกาลงานยี่เป็งปี 2566 ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาติดตามชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราปะกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เต้าอี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ